ไอ้เจ้า ขันเจ้ามัน อ้วนตุ๊บเลยนะมาเฝ้าโรงเรียนนะฮะ อืม มันมาเฝ้าโรงเรียนให้เหรอ อ้วนตุ๊บเลยนะ มาเฝ้าเรือนกระบองเพชรให้เหรอ อือหือไม่ดุแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ดุแล้ว มาดุนะมาเฝ้าโรงเรียนให้แล้ว หนูไม่มีแน่นอน เฝ้าโรงเรียนกระบองเพชรเหรอ ขี้เล่นออชอเก่ง ไอ้แมวอ้วนอ่ะไอ้อ้วนอ่ะ เดี๋ยวนี้อ้วนแล้วนะ อืมหลังจากไปรบกับเขามา ชนะนะ อ้วนตุ๊บเลยนะ อืมชนะแมวเจ้าถิ่นแล้วนะ เก่งมาก นักรบย่อมมีบาดแผล เธอเก่งมาก เธอเป็น เป็นผู้ครองถิ่นนี้แล้วฮ่าฮ่าฮ่า เก่งมากเก่งมากไอ้เจ้าวัวอ้วน หมุนไปหมุนมาพลิกไปพลิกมา คนชั่วจังเลยแต่ก่อนดุดุนะ เดี๋ยวนี้ใจดีให้จกพุง ต้องให้จกพุง อืมนุชจกพุงได้เลยนุช นุชจกพุงแล้วได้เลยนุช นุชจกพุงได้เลยนุชอืมพลิกไปพลิกมาหมุนไปหมุนมา อืม อืม คนโต หลังจากเป็นแมวจร ก็เป็นแมวจรอยู่ดี แต่มีอาหารกินอย่างดีใช่ไหม ไม่อย่างดีหรอก ไม่อย่างดีนะนะครับแต่ผมอ้วนแล้วนะ เฝ้าโรงเรียนเฝ้า ไล่นกไล่หนูในโรงเรียนเนาะ ใช่ไหม มวนก็ไปนอนข้างในบ้าน นอนนอกบ้าน กลางวันนอนในบ้านกับเจ้าของ กลางคืนออกไปเที่ยว ตอนเช้าก็มาเห็นไหม เก่งแล้วไม่มีแผลแล้ว เก่งแล้วไม่มีแผลแล้วไปไหนไม่ไกลเราอยู่ในบ้านอยู่รอบบ้านเนี่ยเนาะไปไหนไม่เป็นนะเราอะ ไปไหนไม่เป็นอะอยู่แต่นี่แหละ ร้องอยู่ ร้องอยู่หน้าต่างใช่ไหม นั่งร้องอยู่หน้าต่างใช่ไหม ตัวเอ้ยตัว อืมเอาซอเก่ง คิดถึงจังเลยนุช เราคิดถึงนุชจังเลยทั้งคืนเราอยู่คนเดียวข้างนอกเราคิดถึงนุชจังเลยใช่ไหม มโนไปเองนุชมโน นุชมโน นุชมโน คนเกี้ยวอ่ะคนเกี้ยวมันคนเกี้ยวคนเกี้ยวคนเกี้ยว นี่เจ้าของเพื่อน อืม อื้อหือ อ๋อชอบจัง เล่น เล่นเก่งอ้อนเก่งอืมจุก ไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ หล่อไหมหนูหล่อ วัวหล่อไหม